สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ที่มาวันนี้เราจะมาดูสินค้าเกษตรกรของคนไทยเราเนี่ย ไปถึงจีนแบบชนิดที่ว่ารวดเร็วมากครับ ท่านเห็นรถนั่นไหมครับนั่นส่งมาจากจีนเลยนั่นน่ะรถนั่นน่ะรถจะมาจากประเทศจีนเลยครับ เป็นรถพิเศษที่ มีแอร์ด้วยนะครับ เพื่อรักษาคุณภาพของทุเรียนไทย ซึ่งถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ทุเรียนของคนไทยเราเนี่ย เราจะเป็น packing อย่างดีตอนนี้เดี๋ยวเลยที่เราทันสมัยแล้ว เรา packing เป็นหกลูกเจ็ดลูกแล้วแต่ น้ำหนักของมันนะครับ ซึ่งตอนนี้วันหนึ่งเนี่ย ตอนนี้จันทบุรีกำลัง มีความสุขกันนะฮะวันหนึ่งส่งถึงเจ็ดร้อยตู้ครับ ตู้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ คึกคักมากตอนนี้เรามาดูทุเรียนกันนะครับ เข้ามาเลยเข้ามา นี่เรามาดูทุเรียนไทยกันนี่ครับ นี่ครับ เข้ามาเข้ามาที่เข้ามา นี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยลูกกำลังย่อมย่อมลูกละ สองโล บางลูกใหญ่หน่อยก็สามโลนะครับสามโลก็มีแล้วแต่น้ำหนักของมันนะครับซึ่งเราจะส่งไปจากนี่ ออกเดินทางจากนี่ไปก็ไป เชียงรายไปเชียงของแล้วก็ข้ามโขงไปทางบ่อแตน แล้วก็ไปเมือง ชาหมิง ชาหมิง ชาฉิงนะครับซึ่งมันอยู่แยกกันไปคนละทางกับคุนหมิง ไปอีกสี่วันครับ ทุเรียนมันก็จะไปสุกที่นั่นพอดีก็ ต้องเขาต้องการระยะพอดีนะครับ ก็อยากจะมาเรียนให้พี่น้องทราบว่าตอนนี้เกษตรกรไทยเราก็จะรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่มีการเลือกตั้งขึ้นมาแล้วก็ พรรคเพื่อไทยก็จะได้เข้ามาบริหาร สินค้าเกษตรก็จะรุ่งเรืองขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยสวัสดีครับ